แพทย์เทวหัตถ์ปีศาจ ตอนที่ 32 สมบัติที่มีค่าควรเมือง เฉินซื่อส่งเสียงกรีดร้องดังก้องท่านแม่ตีข้าทำไมเจ้ากะ ฮูหยินผู้เฒ่าตอบมาว่าข้าต้องการให้เจ้าหุบปาก โจชิเพิ่งส่ายหัวและกล่าวว่าดูเหมือนว่าใต้เท้าเฟิงจะเข้าใจความคิดของฝ่าบาทดีนะแต่ก็ไม่แน่ว่าท่านเข้าใจผิดหรือไม่ เฟิงจินหยวนรู้สึกเหมือนกับว่าหัวของเขากำลังจะระเบิดความหงุดหงิดของเขาที่มีต่อเฉินซื่อถึงขีดสุด ท่านโจชิเฟิงหยูเฮงพูดขึ้นอาเฮงเชื่อใจท่านพ่อ แน่นอนว่าท่านพ่อไม่เข้าใจผิดในเรื่องความคิดของฝ่าบาทในความเป็นจริง สิ่งเหล่านี้ควรนับเป็นเรื่องส่วนตัวของตระกูลเฟิง ท่านแม่ของข้าให้การสนับสนุนตระกูลเฟิงเมื่อหลายปีก่อนและท่านพ่อของข้าเป็นผู้ที่เที่ยงธรรมและรักหยกถนอมบุปผา ความคิดเหล่านี้ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับบุคลิกภาพของท่านพ่อของข้า เฟิงจินหยวนกำหมัดแน่นทำไมเขาถึงเกลียดคำที่เฟิงหยูเฮงกล่าวเที่ยงธรรมและรักหยกถนอมบุปผาไม่ใช่ว่าพูดเช่นนี้หมายถึงเขาได้แทนที่ฮูหยินใหญ่ของเขาด้วยฮูหยินรองหรอกหรือ อาเฮงเลิกพูดเรื่องไร้สาระเขาเตือนนาง เฟิงหยูเฮงรู้สึกประหลาดใจและโค้งคำนับอย่างรวดเร็วนั่น ท่านพ่อกำลังเข้าใจผิดแล้ว ท่านพ่อเข้าใจผิดจริงๆข้าเกิดความเข้าใจผิดเมื่อไรเฟิงจินหยวนไม่เข้าใจสิ่งต่างๆเขาจะเข้าใจคำพูดในวันนี้ได้อย่างไร ดีโจชิขัดจังหวะการสนทนาของตระกูลเฟิงว่าข้ามามอบของมั่นให้กับตระกูลเฟิง ในส่วนของมั่นส่วนตัว พวกมันจะได้รับการจัดการโดยคุณหนูรองของตระกูลเฟิง นี่เป็นคำสั่งพิเศษจากองค์ชายเก้าหากฮูหยินใหญ่ปรารถนาจะพูดถึงกฎกรุณาพูดคุยโดยตรงกับองค์ชายเก้าเอง นางยิ้มแต่คิดถึงเรื่องนี้ตั้งแต่เด็กๆจนถึงตอนนี้เมื่อไรกันที่องค์ชายเก้าทำตามกฎ โจชิยืดตัวและพูดต่อด้วยเสียงอันชัดเจนว่าเมื่อองค์ชายเก้าอายุได้3 ขวบพระองค์ปีนขึ้นไปบนบัลลังก์และเล่นกับตราลัญจกรในช่วงบ่ายทั้งหมด และในที่สุดพระองค์ก็ตกลงมาขาหักตอนที่พระองค์อายุได้9 ขวบพระองค์ข้ามมาทิเบตได้ด้วยการเตะเพียงครั้งเดียวเมื่ออายุได้12 ปีเมื่อพระชายาหยุนถูกผลักโดยพระชายาอีกคนพระองค์ทรงทำร้ายนางถึงตายด้วยการเฆี่ยนเพียงครั้งเดียว แต่ฮ่องเต้ทรงตรัสถามเพียงแค่ว่าพระองค์ได้รับบาดเจ็บจากแส้หรือไม่ในวันเกิดตอนอายุ15 ปีของพระองค์ฮ่องเต้ทรงจัดงานเลี้ยงกับเจ้าหน้าที่จำนวนมาก องค์ชายเก้านั่งเป็นเจ้าภาพฮ่องเต้ด้วยนั่งอยู่ข้างๆเมื่อเร็วๆนี้เมื่อ3 ปีก่อนบุตรสาวคนเดียวของใต้เท้าติงอันตกหลุมรักพระองค์ใต้เท้าติงอันขอสมรสพระราชทานแต่พระองค์ไม่พอใจทรงจุดไฟเผาคฤหาสน์ติงอันเมื่อวานนี้พระองค์กลับมายังเมืองหลวงแล้วได้รับบาดเจ็บมีทหารองครักษ์มองบาดแผลของพระองค์พระองค์สังหารไป30 คนโดยไม่กระพริบตาฮูหยินใหญ่ยังคงต้องการที่จะพูดคุยกับองค์ชายเก้าเกี่ยวกับกฎนี้อีกหรือไม่ ใบหน้าของเฉินซื่อซีดขาวเฟิงจินหยวนเล่าถึงเหตุการณ์ช่วงเช้าที่ท้องพระโรงและได้ยินคนพูดคุยเกี่ยวกับกรณีเมื่อวานนี้เห็นได้ชัดว่าฮ่องเต้ไม่ได้ตำหนิองค์ชายเก้า คนในตระกูลเฟิงรู้สึกว่าเหงื่อไหลออกมาไม่ใช่ว่าองค์ชายเก้านี้ไม่ได้ทำตามกฎเขาเป็นคนแหกข้อเกินไป ในความคิดของเฟิงเฟินใด นางได้จินตนาการถึงเฟิงหยูเฮงที่มีชีวิตที่ไร้ความสุขหลังจากที่แต่งงานแล้วนางรู้สึกสงบขึ้น สำหรับเฟิงหยูเฮงนางรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจขณะที่นางมีรอยยิ้มเล็กๆบนใบหน้าของนาง โจชิเห็นภาพลักษณ์ของนางและมีความสุขมากก่อนที่นางจะมาถึงที่นี่ นางได้ฟังเป่ยจือพูดถึงตอนที่เขาได้พบกับคุณหนูรองที่เทือกเขาทางตะวันตกเฉียงเหนือ ตอนแรกนางไม่เชื่อว่าคุณหนูรองจะได้รับการยกย่องอย่างสูงจากเป่ยจือที่หยิ่งโสตอนนี้ก็เห็นได้ชัดว่านางไม่ยอมแพ้หรือยอมเป็นทาสนางไม่ได้โศกเศร้าหรือดีใจ นางมองเห็นความคิดได้อย่างชัดเจนที่สำคัญที่สุดเมื่อได้ยินนางพูด2-3 ครั้ง นางได้ขีดเส้นแบ่งแยกระหว่างนางกับตระกูลเฟิง อันที่จริงนางพยักหน้าเองภายในใจหญิงสาวประเภทนี้เท่านั้นที่คู่ควรกับของมั่นมากมายที่องค์ชายเก้ามอบให้ คำพูดของโจชิทำให้เฉินซื่อกลัวมาก นางเป็นคนโลภแต่ไม่ยอมเสี่ยงชีวิตของนาง นางจะลืมได้อย่างไรว่าเขาเป็นองค์ชายเก้า นอกจากนี้เขายังเป็นคนที่มีความเป็นไปได้น้อยที่สุดที่จะปฏิบัติตามสามัญสำนึกแต่เขาก็ยังเป็นที่รักของฮ่องเต้ใครบอกว่าองค์ชายเก้าจะไม่ได้รับความโปรดปรานหลังจากที่เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสทำไมจึงคิดว่าฮ่องเต้ไม่สนับสนุนเขาอีกต่อไปหลังจากที่ไม่ได้ประกาศให้เขาเป็นองค์รัชทายาท ในขณะเดียวกันเฟิงจินหยวนก็มีมุมมองเช่นเดียวกับเฉินซื่อยกเว้นเขาคิดไกลกว่าเฉินซื่อเมื่อปีนั้นที่บอกว่าฮ่องเต้ได้ลดตำแหน่งของตระกูลเหยาลงแล้ว ส่วนเขานั้นจำเป็นต้องลดฐานะของเหยาซื่อด้วยหรือ ในอีกด้านหนึ่งทั้งคู่ยังคิดถึงเรื่องนี้อยู่ตลอดในขณะที่เฟิงหยูเฮงรู้สึกว่าฉากนี้ยังไม่ถึงที่สุด นางจะต้องเพิ่มเชื้อเพลิงลงในกองไฟอีกนิด การก้มศีรษะของนางเพื่อมองไปที่กล่องในมือของนางเป็นการยากที่จะอธิบายรูปลักษณ์ที่ปรากฏบนใบหน้าของนาง นางเดินไปหาโจชิและกล่าวด้วยความระมัดระวังว่าท่านโจชิตั๋วแลกเงินพวกนี้ที่ถูกมอบให้กับข้าแล้ว ข้าสามารถใช้พวกมันได้อย่างอิสระหรือไม่เจ้ากะ เฟิงหยูเฮงหายใจเข้าดียิ่งนัก ข้าสามารถใช้สิ่งนี้เพื่อตัดเสื้อผ้าที่ดีกว่าสำหรับญาติพี่น้องในตระกูลเฟิง ข้ายังสามารถได้รับอาหารสดที่ดีกว่าห้องครัวใหญ่อีกด้วย ทุกคนที่เห็นเฟิงหยูเฮงตั้งใจที่จะขอเสื้อผ้าใหม่ตอนเช้าที่เรือนสุยาต่างก็พากันหน้าซีด โจชิไม่เข้าใจทำไมท่านถึงอยากได้เสื้อผ้าใหม่เมื่อนางสังเกตเห็นได้ว่าเสื้อผ้าที่เฟิงหยูเฮงสวมใส่ไม่พอดีกับรูปร่างของนางสีหน้าของโจชิก็กลายเป็นน่าเกลียดอีกครา เฟิงอยู่เฮงกล่าวต่อว่าความจริงไม่สามารถซ่อนได้ถึงแม้ท่านพ่อทำงานที่ราชสำนักและถึงแม้ตระกูลของเราจะดูมั่งคั่ง แต่ความเป็นจริงเราค่อนข้างยากจนมาก เมื่อวันนี้แม่รองเหยาพาข้าและน้องชายตัวน้อยของข้ากลับมาที่ตระกูลเฟิง ท่านพ่อบอกว่าจะทำตามคำแนะนำของแม่รองเพื่อช่วยให้เราคุ้นเคยกับที่อยู่ใหม่แต่เสื้อผ้าที่มอบให้พวกเรามีสีตกเนื้อผ้าหยาบเหมือนกระดาษทรายคอเสื้อราวกับมีหนามแหลมทิ่มแทง พวกเราไม่สามารถสวมใส่ได้เช้านี้ข้าให้บ่าวรับใช้คนหนึ่งสวมเสื้อผ้าที่สีตกท่านจะหัวเราะก็ได้ เรือนขจีของพวกเรากินเศษอาหารจากห้องครัวใหญ่เป็นเวลา2 วันแล้วข้าตระหนักว่าสภาพทางการเงินของตระกูลเฟิงอยู่ในขั้นวิกฤตมิฉะนั้นพวกเขาจะไม่ปฏิบัติกับเราเช่นนี้ข้าเป็นบุตรีของตระกูลเฟิงตอนนี้มีเงินบ้างข้าควรใช้เพื่อช่วยเหลือตระกูลเฟิง เมื่อได้ยินคำพูดนี้เฉินซื่อรู้สึกราวกับถูกตบเข้าที่ใบหน้า บิดาได้พูดอย่างชัดเจนว่าทำตามคำแนะนำของแม่รองเพื่อช่วยให้คุ้นเคยกับที่อยู่ใหม่แต่ฮูหยินใหญ่บังคับให้พวกเขาสวมใส่เสื้อผ้าแบบนั้นและยังบังคับให้พวกเขากินเศษอาหาร ทุกคนในตระกูลเฟิงก้มหน้าลงไม่ว่าใครที่เฟิงอยู่เฮงกล่าวถึงพวกเขาทั้งหมดรู้สึกว่าพวกเขาเสียหน้า เฉินซื่อไม่รู้สึกอับอายมากนัก นางรู้สึกกังวลเล็กน้อยที่แม้แต่จินหยวนและฮูหยินผู้เฒ่าก็กลัวโจชิจะโกรธพวกเขาถ้าทุกคนในกองกำลังขององค์ชายเก้าเป็นเหมือนเขา นางจะไม่สูญเสียอย่างใหญ่หลวงหรือ แต่คราวนี้นางท้อแท้มากโจชิไม่ใช่คนที่จะก่อให้เกิดความวุ่นวายได้นางชี้ไปที่เฟิงจินหยวนถ้าเขาฉลาดพอเขาจะไม่ทำร้ายเฟิงหยูเฮงเหยาซื่อและเฟิงจือรู้ต่อไป นางยังคงพูดต่อไปตามสิ่งที่หยูเฮงกล่าวคุณหนูรองตระกูลเฟิงท่านไม่ต้องกังวลพ่อค้าสิ่งทอที่มีชื่อเสียงของเมืองหลวงเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนขององค์ชายเก้า ดังนั้นถ้าคุณหนูรองต้องการอะไร พรุ่งนี้ข้าจะส่งคนมาที่ตระกูลเฟิงเพื่อทำการวัดชุด ทุกคนจะได้รับเสื้อผ้าคนละ1 ชุด เมื่อนางพูดเสร็จแล้ว นางหันไปมองขันทีและโบกมืออีกครั้ง เมื่อคนที่อยู่ในตระกูลเฟิงเห็นสิ่งนี้ทั้งหมดเริ่มตัวสั่นในเวลานี้สิ่งที่พวกเขากลัวมากที่สุดคือการสื่อสารระหว่างโจชิกับขันทีเพราะทุกครั้งที่พวกเขากระทำสิ่งใดผู้คนแทบล้มทั้งยืน ตามที่คาดไว้ขันทีไม่ยอมให้ทุกคนล้มทั้งยืนคราวนี้เขาตะโกนเพียงว่านำมันเข้ามา มีคนนำหีบเข้ามาอีก2 กล่อง เฉินซื่อกัดฟันของนางจนเกิดเสียงนี่คืออะไร เฟิงเฉินอยู่ที่ยืนอยู่ข้างๆถอนหายใจนางตอบด้วยน้ำเสียงเล็กๆว่ารอดูเถิดท่านแม่มันคงจะไม่เลวร้ายยิ่งกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้แน่นอนเจ้ากะ นางเดาได้ถูกหีบ2 ใบสุดท้ายที่นำเข้ามาโจชิพูดอย่างดุดันว่าในเมื่อตระกูลเฟิงยากจนเช่นนี้องค์ชายเก้าเตรียมเสื้อผ้าให้กับว่าที่พระชายาแล้วเจ้าค่ะ ขันทีที่ติดตามพูดอย่างรวดเร็วว่าองค์ชายเก้ามอบของขวัญให้คุณหนูรองของตระกูลเฟิงเป็นผ้าไหมตำหนักจันทราสี่พับผ้าทอดิ้นเงินทองธรรมดาสี่พับผ้าแพรสุขาวดีสี่พับผ้าทอเมคาเคลื่อนคล้อยสี่พับนอกจากนี้ยังมีผ้าแพรไหมสีฟ้า10พับสำหรับทำม่านให้คุณหนูรองด้วยเจ้ากะ คราวนี้แม้ไม่มีใครสามารถอดทนแม้กระทั่งอันชีก็ไม่สามารถนิ่งเฉยได้ ผ้าที่องค์ชายเก้ามอบให้มาจากสี่แคว้นที่มีพรมแดนติดกับต้าชุนทั้งสี่แคว้นมีขนาดเล็กแต่ก็มีสมบัติที่มีค่าควรเมืองของตนสมบัติที่มีค่าควรเมืองทั้งสี่นี้คือผ้าไหมตำหนักกอจันทราผ้าทอดิ้นเงินทองผ้าแพรสุขาวดีและผ้าทอเมคาเคลื่อนคล้อยได้มีการกล่าวกันว่าเมื่อทั้งสี่แคว้นเล็กๆเข้ามาที่ต้าชุนเพื่อส่งมอบสมบัติที่มีค่าควรเมืองของพวกเขาเหล่านางสนมของฮ่องเต้ก็ตบตีกันจนถึงขั้นเลือดตกยางออกเมื่อการตบตีสิ้นสุดลงพวกนางก็ได้รับเสื้อผ้าเหล่านี้เพราะสินค้าเหล่านี้เป็นสิ่งที่หายากในช่วง3 ปีที่ผ่านมาแคว้นเอ ล็อกแต่ละแห่งจะสามารถผลิตสินค้ามาได้เพียง1พับเท่านั้นบางอาณาจักรใช้เวลาเป็น10 ปีแต่แทบจะไม่มีมาถึงราชวงศ์ต้าชุน สำหรับผ้าแพรไหมสีฟ้าสามารถผลิตที่ต้าชุนได้และผลิตได้เพียงแค่1พับทุกๆ10 ปีองค์ชายเก้าจึงมอบให้ถึง10พับนอกจากนั้นยังแนะนำให้เฟิงอยู่เฮงทำเป็นผ้าม่านอีกด้วย เฟิงเฉินอยู่รู้สึกเหมือนกำลังจะอาเจียนถ้าเป็นเครื่องประดับก่อนหน้านี้นางสามารถทนกับมันได้ แต่เมื่อสมบัติทั้งห้าได้ปรากฏตัวนางไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไป นางอิจฉา นางอิจฉาแทบบ้าแล้วแนวคิดของผู้หญิง3คล้อยตามและ4คุณธรรมถ้านางสามารถแลกเปลี่ยนสมบัตินั้นกับผู้ใดนางต้องการตำแหน่งบุตรีของฮูหยินใหญ่จากเฟิงอยู่เฮง ไม่มีใครรู้จักนางดีไปกว่ามารดาของนางซึ่งยืนอยู่ข้างๆนางเฉินซื่อสามารถรู้สึกได้ว่าร่างกายบุตรีของนางสั่นอย่างรุนแรง นางเดาได้ทันทีว่าเฟิงเฉินอยู่กำลังคิดอะไรอยู่ ทุกคนรักเสื้อผ้าที่สวยงาม ดังนั้นเมื่อมันเป็นหนึ่งในห้าสมบัติที่แย่งชิงกันโดยนางสนมของฮ่องเต้ เฉินซื่อจับมือเฟิงเฉินอยู่ไว้แน่นและกระซิบเฉินอยู่คิดถึงอนาคตของเจ้าไว้วันหนึ่งเจ้าจะเป็นมารดาของแผ่นดิน ในเวลานั้นทุกอย่างจะเป็นของเจ้า ในที่สุดวลีนี้มารดาของแผ่นดินก็ทำให้เฟิงเฉินอยู่สงบลงราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเฉินซื่อผ่อนคลายมากขึ้น การกลายเป็นมารดาของแผ่นดินเป็นความเชื่อมั่นของเฟิงเฉินอยู่ตั้งแต่เหยาซื่อกับบุตรทั้งสองคนของนางถูกขับไล่ออกไป คนในตระกูลเฟิงฮูหยินผู้เฒ่าเฟิงจินหยวนและเฉินซื่อได้สอนนางหลายอย่างแต่คำพูดเหล่านั้นก็มีอยู่เสมอ นางรู้ว่านางเกิดพร้อมกับความงามความงามนี้ได้บดบังความงามของผู้หญิงทุกคนในเมืองหลวง ดังนั้นเฟิงเฉินหยูจึงเชื่อว่าความเชื่อมั่นของนางจะไม่เป็นผลอะไร การเป็นมารดาของแผ่นดินสำหรับนางเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้น
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ